เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ 39 เนาะ ก็กลับขึ้นไปดูที่ passage ประโยคนี้เนี่ยเราแปลกันมาอยู่แล้วเนาะสำหรับตอบข้อ 38 ก็คือเราตอบว่า next ถูกไหม ก็คือต่อมาให้ฉีกหนังสือพิมพ์เป็น 5 ตารางเซนติเมตร แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับลูกโป่ง แล้วก็ซ้อนแต่ละชิ้นส่วน คราวนี้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับลูกโป่งเนี่ยเราไม่สามารถเดาได้เลยเนาะว่าเราควรจะทำอะไรกับลูกโป่งดี ดังนั้นเราก็ไปดูที่ choice กันเลย ข้อ 39 เนาะก็จะมี put them into, throw it under, paste these onto, place it around แล้วก็ arrange them next to อ่ะ put them into เนี่ยก็คือเอามันไปใส่ใน throw it under ก็คือโยนมันไปข้างใต้ paste these onto คำว่า paste เนี่ยแปลว่าวาง ก็คือ วาง พวกนี้ ลงบน place it around ก็คือ วางมันรอบๆ แล้วก็ arrange them next to คำว่า arrange เนี่ยแปลว่าจัดวาง ดังนั้น arrange them next to ก็คือ จัดวางมันไว้ข้างๆอ่ะ คราวนี้พอแปลออกมาเนี่ย ทุกอันมันฟังดูแบบ make sense หมดเลยเนาะ แล้วก็ถูก grammar หมดเลย คือเราก็สามารถบอกว่า เอาไอ้หนังสือพิมพ์ที่เราฉีกเนี่ย เอาไปใส่ในลูกโป่ง โยนมันไปข้างใต้ลูกโป่ง วางเอาไว้บนลูกโป่ง วางมันไว้รอบๆลูกโป่ง หรือว่าวางมันไว้ข้างๆลูกโป่ง ก็ดูจะเป็นไปได้ทุก choice เลยเนาะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะช่วยเราหาคำตอบสำหรับข้อนี้ได้เนี่ย ก็คือรูปภาพที่เขาให้มา ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ขั้นตอนที่ 2-3 ถูกไหม แล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยแปะอยู่บนลูกโป่งเต็มเลย ดังนั้นเนี่ย เราก็ควรจะไปเลือก choice ที่เขาบอกว่า เราเอาหนังสือพิมพ์มาเอาไว้บนลูกโป่ง แปะไว้บนลูกโป่งถูกไหม ก็ไปดูกันที่ choice ก็มี choice เดียวเท่านั้นแหละที่เราบอกว่าให้เอามันไว้บนลูกโป่ง ก็คือข้อที่ 3 เนาะ ก็ตอบได้เลย ข้ออื่นเนี่ยมันแบบมัน ผิดความหมายเนาะว่าเราไม่ได้เอามันไปใส่อยู่ในลูกโป่ง หรือว่าไม่ได้เอามันไว้ข้างใต้ หรือว่าเอามันไว้รอบๆ เอาไว้ข้างๆอะไรเงี้ย เราแปะมันเอาไว้วางเอาไว้บนลูกโป่ง อ่ะ เรามาสรุปข้อนี้กันเนาะ ก็กลับขึ้นไปดูที่ passage คราวนี้เราก็มาแปลกันคร่าวๆเนาะ ก็ ประมาณว่าให้ฉีกหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็น5เซนติเมตร แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับลูกโป่ง แล้วก็ซ้อนแต่ละชิ้นส่วน คราวนี้ไอ้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับลูกโป่งเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยเนาะว่าจะทำอะไรดี พอเราไปเช็คที่ choice ปุ๊บ ทุกอันก็ดูจะเป็นไปได้หมดเลยเนาะ ทั้งไปใส่ข้างใน เอาไว้ข้างใต้ ไว้ข้างบน ไว้รอบๆ หรือว่าไว้ข้างๆ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือรูปภาพเนาะ พอเราดูปุ๊บเราก็จะเห็นสี่เหลี่ยมพวกเนี้ยแปะอยู่บนลูกโป่ง ดังนั้นไอ้สี่เหลี่ยมพวกเนี้ยเราก็ assume ไปได้ว่าอ๋อมันคือหนังสือพิมพ์ที่เราฉีกออกเป็น 5 ตารางเซนติเมตร แล้วก็มันถูกแปะเอาไว้อยู่บนลูกโป่ง ดังนั้นเราก็ต้องไปเลือก choice ที่บอกว่าวางเอาไว้อยู่บนลูกโป่ง แปะไว้อยู่บนลูกโป่งเนาะ ก็ มีแค่ข้อเดียวก็คือข้อ 3
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้
เปลี่ยนอันนี้ให้เป็น สมมติที่ให้สีเขียวมาทำไงก็ได้ให้ได้แสงสีขาว